ก็ขอกราบสวัสดี มิตรรักแฟนเทรด ทนแดงไม่ทนฟ้าทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กราฟในส่วนของ Euro USD นะฮะ ใน Time Frame Day จะเห็นว่า กราฟมีการร่วงลงมานะครับ ช่วงเวลาเช้า ก็มีการดีดตัวขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำแท่ง รับไปที่ตรงนี้ ให้ทำแท่งโซน ไปที่ตรงนี้ support นะครับผม Time Frame Day นะฮะ แล้วก็มีแนวต้านอยู่ตรงนี้นะฮะ ผมแนวต้านอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใน Time กราฟก็อาจจะเด้งลงนะฮะ ค่อนข้างที่จะเด้งลง โอเค แล้วก็ Time Frame ย่อยนะครับ มีแนวต้านอยู่ที่ Time Frame 4 ชั่วโมงอยู่ตรงนี้มั้ยค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยก็แนวรับอยู่ตรงนี้ จะเป็นส่วนของ 4 ชั่วโมงนะฮะ อือฮึ พิมพ์ตัวอย่างใหญ่เลยครับผม โอเค แล้วก็อันนี้ก็4ชั่วโมงนะ 4H นะครับผม ครับ ก็วันนี้วันที่ 29 กันยา 2568 นะครับ โอเค ผมจะรอตรงนี้ จะกลับตัวลงมา ที่โซนนี้นะครับ จะเป็นการไซด์เวย์ระยะสั้น โอเคครับ ส่วนของ Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงก็จะมี ตามที่คาดนะครับผม ตรงนี้ฮะ จุดบายนะครับผม จุดบายสำคัญแล้วก็ โซนเดียวกันเลยนะ 4 ชั่วโมง ถ้าละเอียดโซนนี้ เผื่อก็ตรงนี้ครับ 4 ชั่วโมงเหมือนกัน โอเคครับผม กราฟก็จะมีการ เด้งขึ้นไป ถึงนี่แล้วก็ย่อ ลงมานะครับ ถ้าพ้นไปได้ก็สามารถทะลุ ไปต่อได้นะครับ แต่ว่ายากครับภาพนี้ยาก เพราะติดในโซนของ4ชั่วโมง การจะมีการกลับตัวขึ้นถ้าพ้นแนวนี้ได้นะ ในส่วนของเทรนนะครับ เทรนก็จะ ยังเป็นขาลงนะครับ trend line ขาลงก็ดูจากนี้ แท่นรับ แท่นรับ โอเค แล้วก็ 30 นาทีครับ 10 นาทีก็จุดนี้นะ จุดเซลล์นะครับผม กราฟอาจจะมีการย่อตัวลงมา โซนนี้ สำหรับคนเทรดสั้นนะ รอแท่งนี้ปิดถึงนี่ กราฟก็จะย่อตัวลงมา ระยะสั้นนะ โอเคครับผม ก็จะมีตรงนี้ แล้วก็โซนนี้นะ แล้วก็จุดเข้าใน time frame ย่อย โอเคนะครับผม เฮ้ย โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับ ผมจบแล้วครับ ก็เหมือนเดิม ตอนนี้ยังบายได้นะครับ บุยบุย ใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละไลค์ก็ได้นะ หวานเจี๊ยบ บุย